สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาท่านผู้ชมมา รีวิว วัดปทุมวนารามนะ ก็ ต้อง บอกท่านผู้ชมก่อนว่าวัดเนี้ยเป็นวัด อยู่ระหว่าง ความเจริญเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ก็คือวัดเนี้ยจะอยู่ ระหว่าง เซ็นทรัลเวิลด์กับ สยามพารากอนนะท่านผู้ชม วัดนี้เป็นวัด ที่ จากประวัตินะท่านผู้ชม เป็นวัดที่หลวงปู่มั่นสมัยที่ท่านเข้ามากรุงเทพครับ ท่านมา จำ พรรษาอยู่ที่วัดนี้นะครับ อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ท่านก็ออก ปลีกวิเวกไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญ อีกวัดหนึ่งนะครับ ในตามประวัติของพระสายพระป่าหลวงปู่มั่นนะที่ท่านได้บันทึกไว้นะท่านผู้ชม ก็เป็น วัดหนึ่งที่ เป็นวัดปฏิบัติ นะครับ กรรมฐานนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรีวิว รอบๆแล้วกันนะครับ คือวัดนี้ก็เป็นวัดเก่าเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ ถ้า สังเกตก็น่าจะ เสมานี่จะเป็นหินนะท่านผู้ชม นะครับ ก็ ส่วน วัดเนี้ย ผมเล่าต่อแล้วกัน ก็คือเมื่อท่านหลวงปู่มั่นท่านมาจำวัดแล้วมาเรียน นักธรรมที่นี่แล้วใช่ไหมครับ ท่านก็ ไปจาริกธุดงค์นะครับ ตามป่า นะครับ ตามป่าตามเขานะครับ แล้วก็จนบรรลุธรรมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไป รีวิวจุดอื่นต่อนะครับ ก็คือ วัดนี้ก็มี เศียรพญานาคนะท่านผู้ชมนะครับ ก็สวยงาม นะครับเดี๋ยวผมพาไปที่หอนี้ก่อนเข้าพระอุโบสถนะท่านผู้ชม นะครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งละข้างในอุโบสถเนี่ย จะเป็น พระนาคปกนะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวประวัติ นะครับ ก็ จะมี พระ นะครับ ไอ้ตรงนี้ผมไม่เคยเข้ามาเดี๋ยวผมขอเข้าไปดู นะผู้ชมมาเข้ามาดู พร้อมกันเลยเนาะ ก็จะเป็นเจ้าอาวาสนะครับ อ๋อเป็นเจ้าอาวาสที่อยู่ วัดนี้แหละท่านผู้ชมนะครับ เป็นเจ้าอาวาสที่อยู่ จำวัดอยู่ที่วัดปทุมเนี่ยครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีทำเนียบนะครับทำเนียบเจ้าอาวาสนะครับ ก็ถือว่าเป็น มีหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโบสถ์กันท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นหอประวัตินะ หอประวัติของ พระ นะครับเจ้าวาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพระในโบสถ์กัน นะครับก็เจ้าคนย่านนี้เขาก็จะมา สักการะบูชานะครับเพราะว่าเป็น ใจกลางเมืองนะอันนี้ก็จะเป็น เซ็นทรัลเวิลด์นะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็น สยามพารากอนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในพระอุโบสถกัน นะครับ ถ้าดูจากรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นวัด ที่สวยงามนะท่านผู้ชม นะครับ แต่ส่วนประวัติลึกๆเนี่ยผมไม่ ได้ศึกษานะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแต่ถ้าที่ทราบตามที่เคยศึกษามาเนี่ยก็จะเป็นประวัติของหลวงปู่มั่นเนี่ยแหละที่ท่านเคยจาริกมาสมัยเข้ากรุงเทพท่านก็มาจำวัดอยู่ที่วัดนี้ นะครับวัดปทุมวนารามเนาะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนนะครับก็จะมีคน เข้ามาสักการะบูชาเยอะ นะครับเพราะว่าเนี่ยผมว่าเป็นวัดเก่าเลยล่ะแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะวัดนี้นะครับก็จะมี นี่นะครับ พระนี่ศักดิ์สิทธิ์ครับหลวงพ่อพระสาย อันนี้นะท่านผู้ชมนะครับ เป็นหลวงพ่อพระสาย นะครับ ก็ สวยงามนะท่านผู้ชมนะครับเป็นโบสถ์หลังแรกนะด้านหน้าก็จะมีนาคปก นะครับ เดี๋ยวผมพารีวิวจุดอื่นต่อ ท่านผู้ชม นะครับ ก็โบสถ์อีกหลังเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นพระนาคปกนะท่านผู้ชม นะครับ นี่ก็จะเป็น เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับท่านผู้ชม นะครับก็เป็นวัดเดียวเลยมั้ง ที่ในกรุงเทพครับ ที่ เป็นวัดที่อยู่ระหว่างห้างสรรพสินค้า นะครับ ก็คือเป็นเซ็นทรัลเวิลด์กับสยามพารากอนนะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราไปดู จุดอื่นต่อนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือแกะมาจากหินนะครับ เป็นหินนะท่านผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นหิน นะครับเป็นพระนาคปก นะครับ ส่วนพระอุโบสถด้านหลังเนี่ย จะเป็น พระนาคปกผมจำไม่ผิดนะ ใช่แหละเพราะว่ามีโบสถ์หนึ่ง นะครับหลวงพ่อพระสายเนี่ย น่าจะเป็นพระทาง สายอีสานนะครับทางสาย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ที่เนี่ยก็จะมีลานปฏิบัติธรรมด้วยนะถ้าดูจากข้างนอกแต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปข้างในนะท่านผู้ชม นะครับเป็นสายปฏิบัตินะครับ สายธรรมยุตนะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีวังอันนี้เป็นวังเก่าด้วยแหละ ผมก็ไม่ได้ศึกษาประวัตินะอ้นชูเกตอย่างเงี้ยครับ อันนี้น่าจะมีเป็นวังเก่า นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ มีวัด ด้วยนะครับ เหมือนพวกเนี้ย ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะ เนี่ยเป็นหินแกะพวกนี้ครับ เนี่ย นะครับ อนุสาวรีย์นี้เดี๋ยวนะผมขอท่านผู้ชมอ่านก่อน อนุสาวรีย์นี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานไว้ที่ระลึก แก่คุณหญิงนิติ มโนปกรณ์นิติธาดาอ๋อ อันนี้ผมไม่ได้ศึกษานะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยเพราะว่า สมัยไหนไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีหอระฆังแต่รู้สึกวัดเนี้ยเป็นวัดหลวงแหละท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ เป็นสายธรรมยุตแล้วก็มีพระสายปฏิบัติ นะครับเพราะหลวงปู่มั่นท่านก็สายธรรมยุตเนาะแล้วก็ มา เข้ามาศึกษา นะครับเพราะสมัยโบราณเนี่ย พระธรรมวินัยการศึกษาเนี่ยมันต้องเข้ามาถึงกรุงเทพเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าต่างจังหวัดเองอ่ะถ้าไม่ใช่วัดหลวง จริงๆอ่ะ ก็จะ ไม่ค่อย ผมขอใช้คำว่าไม่ค่อยจะมีพระที่ท่านได้เรียนได้สอบนะเหมือนนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโทอย่างเงี้ยครับจะต้องเข้ามา เพราะวัดหลักๆก็จะมีวัดพระเชตุพนนะครับ วัดพระเชตุพนเนี่ย ก็คือวัดโพธาเตียนเนี่ย ถือว่าเป็นคลังศึกษาวัดแรกของประเทศไทยนะครับ ทั้งตำราแผนโบราณ นะครับ ตำราแผนโบราณนะครับ แล้วก็ นักธรรมนะครับท่านเจ้าของแล้วก็อีกวัดหนึ่งก็คือวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ นี่ก็จะมีความสวยงามนะท่านผู้ชมเอ๊ะ รู้สึกว่าผมจะ จำผิดหรือว่าเขาย้ายไปหรือเปล่าท่านผู้ชม นะครับ ว่า พระอุโบสถเดิมเนี่ยเป็นพระนาคปก ครับขออภัยนะครับ คือ พระอุโบสถตรงนู้นนะครับ
ครับ
ก็คือเมื่อเดิมเลยเป็นพระนาคปกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
อ๋อครับครับครับ
ไม่แน่ใจ
ครับขอบคุณมากครับ ก็จะมีพระอุโบสถนี้เขาจะ น่าจะย้ายนะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่าเป็น วัดที่สวยงามนะท่านผู้ชมนะครับที่นี่นะครับท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้ ก็ ถือว่าเข้ามาแล้วก็สงบนะ ภายในนะท่านผู้ชมถ้า ถึงแม้ว่าจะเป็นวัดที่อยู่ในใจกลาง ห้างสรรพสินค้าเนอะแต่ก็ ถือว่าเป็น วัดที่มีความสงบ นะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมี พระอยู่นะครับ โดยรอบเดี๋ยวผมรีวิวรวมๆเนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะมีความสวยงามนะครับ นะครับ วัดนี้นะครับ เนาะท่านผู้ชมท่านใดว่าง หรือแวะผ่านมาก็เข้ามาด้านในได้นะท่านผู้ชม นะครับ ก็ เป็นวัดที่สวยงาม แล้วก็เป็นวัดอยู่ใจกลางเมือง แล้วก็มีความสงบนะท่านผู้ชม นะครับ แต่ถามว่าจะให้สงบเหมือนพระป่าทั่วไปไหมที่ไม่มีเสียง อะไรในกลางเมืองเลยก็คงจะเทียบกันไม่ได้เนาะท่านผู้ชม นะครับ นู่นนะก็จะเป็นวังนะท่านผู้ชม นะครับ ผมซูมให้ดูก็จะเป็นวังนะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นวัง เนาะก็จะมี วังนะครับ มันจะเป็นวังเก่าท่านผู้ชมนะครับ เพราะวังนี้จะติดกับวังสระปทุมด้วยท่านผู้ชม นะครับ จะเป็นติดกับวังสระปทุม ของสมเด็จพระเทพ นะครับ ก็จะมีการจัดภูมิทัศน์เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ ก็ รู้สึกว่าจะเป็นวังเก่าแต่ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ศึกษาว่าเป็นวังไหน นะท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมีเนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการบูรณะอยู่ท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับ มีการบูรณะนะครับ ก็ถือว่าเป็น วัดที่อยู่ในวัง นะครับท่านผู้ชม นี้เนาะ นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับท่านผู้ชม ปลูกต้นไม้จัดภูมิทัศน์นะเดี๋ยวผมพาไปรีวิวนะก็สวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมีการจัด ส่วนนี้ก็จะเป็นวัดนะท่านผู้ชมนะครับ ใจกลางเมืองเลยนะครับ วัดปทุมนะ วัดลารามนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเยี่ยมชม แต่ว่าเขาไม่เข้าไปถ่ายข้างในหรอกผมจะพารีวิวด้านนอกแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็คือจะมีพระท่านทำกิจวัตรประจำวันขนต้นไม้ นะท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่า เป็นสถานที่ ที่สวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับ แห่งหนึ่ง นะครับ ก็จะ มีสิ่งสวยงาม นะครับจัดสวน นะครับ เป็นพระเขาบอกเป็นพระสถูปเจดีย์นะท่านผู้ชม นะครับ เป็นพระสถูปเจดีย์พระบรม ราชศิลังคารของผู้ที่ สืบ ครองสมเด็จพระ ศรีชฎา พระศรีบรมราชเทวีพระ พัน วสาอัยกาเจ้าอ๋อเป็นวัง ของราชเทวีนี่แหละท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่ามี ประวัตินะความเป็นมาอ๋อเป็นราชเทวีนะครับ น่าจะล้นเกล้า รัชกาลที่5หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ผมพาไปรีวิวแล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะเพราะผมก็ไม่เคยเข้ามาถึงจุดนี้ นะพอดีเขาเปิดผมก็เลยพา รีวิวเข้ามานะท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็น วัดที่มีวังอยู่ด้วยนะครับเมื่อก่อนเขาอาจจะปิดแล้วไม่ให้เข้ามาแหละท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็เลยจัดเป็น ดีกว่าทิ้งร้างไว้คงจัดเป็นนิทรรศการให้ชาวต่างชาติเข้ามาดูมาถ่ายรูป จะได้มี การบูรณะ นะครับมีเงินในการ ค่าใช้จ่าย นะครับในอันนี้ผมส่วนตัวผมคิดเองนะท่านผู้ชม นะครับ ก็เนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะมีให้เห็นนะปลูกจัดภูมิทัศน์สวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมีวังเนี่ยเป็นวังเก่านะครับ ผมว่าดูศิลปะแล้วนะให้ผมเดานะผมว่าสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่5นะท่านผู้ชมนะครับศิลปะแบบนี้เหมือนดูคล้ายๆพระที่นั่งนันสมาคม แล้วก็ อะไรอะ ตรง กระทรวงกลาโหมจะคล้ายๆอย่างเงี้ยศิลปะจะมีศิลปะของชาว ยุโรปเข้ามาท่านผู้ชมนะครับน่าจะเป็น รัชเกล้ารัชกาลที่5นี่แหละนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ ถือว่าเป็นวัดที่ มีความสวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับก็เป็นเสาหินเนี่ยผมว่าน่าจะ เป็น วัดเก่า นะครับ เนาะ นะครับก็ให้ท่านผู้ชมรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบแล้วกันนะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน วัดกัน นะครับวัดนี้ก็จะมีต้นโพอยู่ตรงกลางนะท่านผู้ชม คล้ายๆที่พระสมุทรเจดีย์อ่ะ จะมีต้นโพอยู่ด้านหลัง พระเจดีย์อย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นสมัยไหนนะครับ ผมไม่ได้ศึกษาต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยพอดีผ่านมาก็เลยพาท่านผู้ชมรีวิว นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ อยู่ใจกลางเมืองจริงๆเลยอ่ะท่านผู้ชมนะครับ อยู่ระหว่างห้างสรรพสินค้า2ห้างนะครับ คือสยามพารากอนกับเซ็นทรัลเวิลด์เนาะท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่า เป็นวัดที่มีความงดงามนะครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้ รถไฟฟ้าก็ได้นะครับ นั่งรถ ส่วนตัว หรือว่านั่งรถ โดยสารก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมพารีวิวอีกรอบนะครับ ท่านผู้ชมท่านใด นะครับ ว่างก็แวะมาได้ว่าทางหนทางสะดวกสบายนะครับ แล้วก็พระศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วนคลิปนี้เนาะผมก็ขอจบรีวิว วัดปทุมวนารามไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ